น้องที่ทำงานที่ผมไปหยอกเขาเล่นๆแต่เขาดันชอบจริงๆอ่ะ
ดีมากครับพี่ลีน
แต่พี่โจจะไปหนักตอนกลางวันครับ
สวัสดี ไม่เลยกลางวันบางทีบางวันผมไม่กินนะ อันเนี้ยเปากำลังพูดตัวเองอยู่ กลางวันบางทีผมไม่กินผมเข้าที่พักเลย
อันเนี้ยไม่ค่อยกินหรอกนอนอย่างเดียว
นอนเพราะว่าเรา
ดูดิ ตาเหมือนง่วงตลอดเวลา
ซ้อมหนักไง เราซ้อมหนักเราซ้อมเหนื่อยช่วงพักเบรกเราพักผ่อน เราไม่อยากตัดเล็บตัดต่อไปอยู่ที่ไหน
<laughs> ตา ใช่เหรอ
อยากกินตอนเย็น
อยากกินตอนเย็นดีที่สุดครับ พี่เป็กเอารองเท้าผ้าใบมาเลยไหม
หืม
เอารองเท้ามาเลยไหมรองเท้าใส่ซ้อมอ่ะ
อย่าง
เออเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันทั้งนั้น
รองเท้าหนูขาดเลยละ ก็จะบอกให้น้องใส่นั่ง
เออเดี๋ยวต้องเอารองเท้าให้ ลูกหมูลูกหมีหน่อย ที่เขาฝากมา กินเหมือนเฟิร์นไข่ต้ม ไข่ต้ม ใส่แม็กกี้ด้วยอร่อยมาก
อ่า
ความยอมันฟ้านางเลยสุดฟ้า วัดน้อง ที่
สวัสดีค่ะ
ใจ ที่ใจโค้ ซึ่งได้เป็น ด้านนี้ซ่อนไว้ ที่ว่า
วันนี้หนูตื่นเช้ามากเลยตื่น6 โมง สะดุ้งตื่นตอนตี
พี่นว่าที่หนู
5
พักมาพี่นึกว่าหนูอาบน้ำมาแล้วใช่ไหม
นั่งดูโทรศัพท์อยู่ วันนี้สะดุ้งตื่นตี 5ตื่นไวมาก แล้วก็ตื่น6 โมงก็ไปทำเวร เลยไม่ได้นอน
พี่ตื่นปกติเลยตื่นแบบ เหมือนเราตั้งนาฬิกาไว้ในใจเราอะ <coughs> อัตโนมัติ6:30 6:00 6:30 6:00 ก็ผอม
อะไร
อ้วนไหม
ฮะ
อ้วนไหมล่ะ
เออไม่อ้วนหรอก
พี่แม่บุหลันด้วยนะครับ มาค้าทานข้าวครับ
ตกใจ
<laughs> น้องน่ารักนะ ตอนนั้นพี่บอกตอนนี้ก่อนไปซื้อเดี๋ยวซื้อขนมมาให้ไม่มา
เห็นหนูแชร์ยังเห็นหนูแชร์ยัง
อืม
เห็นยัง
อืม
ต้องไปดู
อะไร
รอติดตาม
อ๋อที่เราซื้อใหม่เหรอ
อืม
ไม่เห็นละ
มัดขึ้นหรือปล่อยดี
ปล่อย
หรอ
ต่อเหรอ
ฮะ
ไลฟ์ใช่ไหม
เฟซ
คิดถึงร้านเหล้าที่สุด
กำลังกินค่ะ
วันพรุ่งนี้วันหยุดเนี่ย
หนึ่งจังครับ
วันหยุด
มันหยุดใคร
ก็วันหยุดเนี่ยที่ไง ก็ไปดิพี่อะ
มันหยุดเหรอ
เราพูดว่าวันพรุ่งนี้ไหม
ไม่ก็เปลี่ยนวันไงพูดเปลี่ยนวันใหม่ว่ามันมีวันหยุดก็ให้พี่ไปพี่อยากไปเฉย ร้านเราอ่ะ
ไม่ไป คนดีแล้ว ไปซื้อมากินแทน เปา เปาเห็นไหมว่ามันบวมโซเดียมอยู่
มันบวมตั้งแต่มาแล้ว
แรงแรงอยู่ แรงอยู่นะ
เดี๋ยว
ขยับมา
อะไร
เดี๋ยววันที่12ฉันเข้าในเมืองพวกเธอดูหน้าใหม่ฉันเลย
ไปฉีดหน้าเหรอ
ฉีดหน้าไปเติมใต้ตาแล้วก็ไปเติมกราม เพราะว่าเนี่ยมันสลายหมดแล้วแล้วก็ต้องไปดิฟผิว
อ๋อฉีดให้กรามชัดเนี่ยเหรอ
อ๋อ
ไปดิฟผิวด้วย
แต่ว่าหุ่นยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็มันสีผิวเลยครับ
บูลลี่
จะลำบากหมอไหมเนี่ย
น้อง ฮะ
จะลำบากหมอไหม
เขาเรียกว่า
แรงกว่า
เขาเรียกอันอะไรนี่ เขาเรียกแกงอะไรนี่
ผัดพริกแกง
ทำผัดพริกแกงให้กิน น่าจะหมอเยอะเลยแหละ
ไม่ต้อง ใต้ตาก็ดำอ่ะ
แต่นี่อยาก ไม่อยากทำจมูกนะแต่ว่าอยากฉีด
เอาดินเอาโคลนด้านหลังปั้นปั้นแล้ว
เป็นไร ไม่ได้
ร้านไหนครับ
และอะไร
ให้เรา เนี่ยร้านไหน
อ๋อร้านระเบียบ
ร้านระเบียบแล้ว
ระเบียบตามสั่ง สวัสดีแม่จำเนียนครับ
สวัสดีครับ
หนูจำศีล
ไม่หรอก มือถือสากปากถือศีลใจอกุศล
อะไร โอ้ พี่หรือเปล่า
ตัวเองแหละ อันนี้ปากไม่เคยถือมือไม่เคยถือไม่เคยอะไรทั้งสิ้นเป็นคนบาปอยู่แล้ว
<laughs>
หยุด ค่อยถ่าย
บวมมาก
ที่สุด
เหมือนอึ่งเลย <laughs>
ง่วงนอนมากเลย
อยากกินต้มอึ่ง
นี่ชอบกินมากนะ
เหลือ20 นาทีไปนอนดีกว่า
อร่อยอ่ะ เพื่อ
พักผ่อน
อีก 20 นาทีไปนอน
เป็นข้าว ครับหนังเนาะลูก สวัสดีแม่บอมตัวนะครับ
เดินมาปุ๊บอ้วกตาย
วันนี้แม่จะทำ ผัดพริกแกงครับ
ไม่เดินมาแล้วไม่รู้แมงอะไรบินเข้าปากเหม็นมาก หน้าห้องแม่แม็ก
แมงเหม็น
เนี่ยแมง
เหม็นมากเลย กลายไป
บ้านหนูเรียกแมงเหม็นนะ
ไม่แมงแกงบ้านพี่เรียก
อ๋อเหรอ
แมงแกงอ่ะมันจะกลิ่นฉุน แต่ไม่รู้ว่าภาคกลางมานี่ มาฝั่งนี้
ไม่มั่นใจเลยไม่มีใครใส่เสื้อเหมือนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาจะกินยัง
ขึ้นมาสอง
ไม่มั่นใจเลย
แหมไอคนที่อยากจะลด
ไม่มีใครใส่เหมือนกันนะ
ไอคนที่แบบไม่ต้องลดเนี่ยลดเอาลดเอา
สวัสดีครับ
โอ้ไม่รู้จะเข้ากล้องไหนก่อนเลย แห้งแง่ แห้งงาม
เป็น เขาเป็นอะไร
อาตา
ต้องเราลองหน่อย
ไม่รู้ ขอบคุณค่ะ เขาบอกหนูสวย
ก็สวย
แปลกๆแต่อยู่บ้านอะแต่งได้นะ
ทำไมก็ พวกเราเชื่อว่าเรา แต่งเถอะ ใส่ซ้อม
เอ๊ะ ดู
เวลาเขาจะใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์ ใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์มาซ้อมมันก็ใส่ได้เข้าใจไหม ใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์มาใส่ก็ได้แต่ว่า มันไม่สมควรนะเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ9 โมง teaser ค่ะ เข้าไปดูนะจ๊ะเข้าไปดูนะจ๊ะ หล่อนมาก ก็เมาปล่อยไปแล้วนี่ teaser เมื่อกี้เนี่ย อันนั้นคือ teaser จ้าชอบกินอันนี้ค่ะ
ร้านกับข้าว กระเพราซิ่งของแม่ติ๋มแซ่บอยู่ค่ะ โอเค
ไม่พี่ใส่ฟิลเตอร์อีกแล้ว ใส่ฟิลเตอร์มัน ไม่สวย
ยังไม่ใส่ฟิลเตอร์
โน่ ก็มันสวยเกิน ขนาดเป็นหนูยังใส่เลย สวยไหมเอา
นี่ ขนาดเปาไม่ใส่ฟิลเตอร์น้องยังด่าผมเปาเลย
อะไร หนูไม่ได้ด่าหนูบอก ถ้าด่ามันจะอีกแบบหนึ่งนะ
ใส่ฟิลเตอร์เหรอ อืม
เอามาใส่ฟิลเตอร์
โอ้
เอาดีๆดิ อันนี้ใส่แล้วใช่ไหมไหนดู เออได้ อันนี้น่ารักไม่เอาอันนี้แหละไม่นั่นน่ะ
เดี๋ยวดิ
เอออันนี้สวย
นี่ก็ได้ นี่เหรอ
เออ ทะเลาะกันนะเห็นไหม ตีกันทุกวันเลย
ไหน เปาร้องทุกวันอะใน TikTok อะ
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย อยากตัดผมสั้นอะ อยากตัดผมสั้น
พี่ยัง ไม่อยาก
แต่เสียดายผม
พี่ยังหาวิธีที่แบบเล่นผมให้มันขึ้นทำเซ็ตอยากเซ็ตผม
อือฮึ กินบวยไหมขนมอะ
อ้วน
ไม่ไม่อ้วน อันนี้ไม่อ้วน อร่อยด้วย
พอแล้วนะ
กินไปเรื่อยๆมันกินอยู่
อืม
ใช่แล้ว
ว่า
อ้าวพูดตอนนั้นเลยเหรอ กินหญ้าไหม กินไหมแล้วน้ำมันกัดรองเท้าเลยเมื่อเช้า กินข้าวสายกินได้หยาอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องถามผู้ชายว่าเขาจะป้อนหญ้าแล้วเขาจะ กินบุญ ช้อนตับเห็นไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
เห็นไหมผู้ชายเธอบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย ถ้ามันอยากกินอะไรให้มันซื้อเอง ใส่กู
จำไม่ได้นะถ้ามีเรื่องที่ไหนกูจะไม่ช่วยที่อะไรเลยกูจะไม่ล้างกูจะไม่ทำอะไรเลย
เอา เอา ดูปาก ดูปาก
อ๋อ
พี่ อืม
ไม่มีความเคลื่อนไหวพะนะ
พี่อยู่นิ่งไง
เหรอต้องเคลื่อนไหวไม่ได้
<laughs> โอ้ยน่ะ มันก็สิเคลื่อนไหวครับพูดแต่ว่า กินแล้วค่ะ
โอ้ห้ามสิไม่ต้องมาต้องสักวัน ทั้งสองคนเลย
อะไรเงี้ย
ก็มานอนด้วยแล้วไหมล่ะ
ไม่หรอก กินด้วย
เราลงไลน์แล้วนะครับ
อ๋อพ่อแซมสวัสดีค่ะพ่อมาเลยมากินมากิน
เราลงไลน์นะครับเราจะขอไปลง เพื่อนไลน์ในเฟซสัก10 นาที ครับ
เดี๋ยวล้างเลย ล้างเลย
ปล่อยมันปล่อยมัน เพื่อแม่ไง ปล่อยมันปล่อยมันแม่คนเรามันห้ามใครพูดไม่ได้
เป็นมือไม่กินน้ำตา ไม่อยากติดตามกิน
ก็ด่าไงเขาเป็นบ้าง
เอาคุณน้ำกินด้วยกิน
วันนั้นตอนนั้นแบงค์บอกแม่
เป็นอีหยัง บาย กินอะไรหรือเปล่าไม่เห็นทักเลย
ถามแม่กินข้าว
ไงกินอีหยังว่าอีหยังว่าเสียติดตัว งานก็หมออะไร
กินข้าวหรือยัง ขอพาวัดกันครับเพราะว่า
เอาเองไม่ต้องบอกให้ยายมา เอาเองเลย
อืม
ตัวน้อยสวัสดีค่ะ
เก่งมาก